ชดาวันนี้เราจะมาเปิดกุรองเท้ากัน
คำเตือน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะมีแต่ความวุ่นวายและพูดจาไม่รู้เรื่อง ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปกันเลย
ชดาวันนี้เราจะมาเปิดกุรองเท้ากันนะคะ ก็จะให้ดูว่ารองเท้าของมาร์ตินเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่กี่คู่โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มคู่แรกกันเลยนะคะ เป็นโหมดรองเท้าส้นสูงกันบ้างนะคะชดานี่ก็คือเป็นรองเท้าส้นสูงนะคะ สีชมพู
นะคะ ก็มีทั้งหมด อย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คู่นี้อยู่ที่ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ก็เป็นสีพื้นธรรมดานะคะ เป็นสีชมพูปลายแหลมแบบนี้นะคะ
มาคู่ที่สองกันบ้างนะคะ ก็เป็นคู่นี้นะคะ พี่สาวก็เป็นคนซื้อให้นะคะ
อันนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยใช้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาไปใส่กับรองชุดอะไรพูดผิด
เป็นรองเท้าแบรนด์เนมกันบ้างนะคะ เป็นรองเท้าส้นสูงของบาตานะคะชดาก็คือเป็นข้างล่างเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ
แล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ ก็คือนางจะแบบมีความเป็นหนังแก้วนะคะ เพราะว่าจะแข็งมาก แข็งแบบมาก แล้วก็มีตรงนี้นะคะ เพื่อความแบบสวยงาม อ่ะ ก็คือรองเท้าแบรนด์นะนะ
คู่นี้มาในราคา เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ใช่ไหมขอดูกล่องแป๊บนึง ใช่ค่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะคู่ต่อมากันเลยนะคะ ก็เป็นรองเท้าโนโวนะคะ เป็นรองเท้าแบรนด์เนมจากออสเตรเลียเหมือนกันนะคะ คู่นี้มาในราคา แปดร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นทรงสูงนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วที่มาร์ตินใส่นะคะ ก็อยู่ในรูปนี้ นั่นเองนะคะ ก็เป็นประมาณนั้นนะคะต่อมานะคะ ก็จะเป็นรองเท้าแบบนี้นะคะชดาก็คือพี่สาวเนี่ยเป็นคนซื้อให้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะคู่ต่อมานะคะก็จะเป็นรองเท้าแตะเหมือนกันนะคะ สีดำนะคะ เป็นยางรัดแบบนี้นะคะ คู่นี้มาร์ตินซื้อมาในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ จำได้ว่ารองเท้าคู่นี้คือมาร์ตินซื้อตั้งแต่แรกเลยก็เพราะว่า
มาตินเนี่ยไปเดินอ่าประตูน้ำแพลตินัมนะคะ ทีเนี้ย ไปเจอรองเท้าคู่เนี้ยอุ้ยอยากได้ มีตังค์อยู่ประมาณสองร้อยบาท
เหลืออีกร้อยหนึ่งก็ประมาณกับค่ารถอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะ คู่นี้พี่เขาก็เลยลดให้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
หมดรองเท้าผ้าใบกันบ้างนะคะสดานี่ก็เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ ที่มาร์ตินซื้อมาเป็นคู่แรกเหมือนกันนะคะ คู่นี้อยู่ที่ราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็เป็นสีขาว
ขาวนะคะ มีบวกกับลวดลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ หนัง อ่า ไม่ใช่หนังสิ เป็น เป็นหนังแบบ เออ ก็เป็นหนังนั่นแหละ ถูกแล้ว ฉันพูดอะไรอ่ะ ก็เป็นหนังนะคะ
เป็นหนังแบบ เรียบๆนะคะ กันน้ำด้วยไม่เปียกนะคะ มารองเท้าคู่ต่อไปนะคะ ก็ สดาเป็นรองเท้าคู่สีขาวที่เราเพิ่งซื้อมา
ทำคลิปเมื่อไม่นานนี้เองอ่ะคลิปขึ้นให้ตรงนี้ก็ได้เผื่อใครอยากไปดูนะคะที่เราซื้อรองเท้าแกะของกันนะคะก็ฝากรายการแกะของด้วยนะคะอันนี้นะคะคู่นี้อยู่ที่ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะประมาณนี้นะคะก็เป็นรองเท้าสีขาวล้วนเหมือนกันนะคะโอเค
คู่ต่อมานะคะก็เป็นรองเท้าคู่นี้ ชาดาอ่ะให้ดูพี่ ชาดานี่ก็คือเป็นรองเท้าผ้าใบแบบอ่าลวดลายไม่เหมือนใครมั้งคือเป็นลวดลายเหมือนแบบ
แปลกๆเหมือนงูนั่นแหละเราก็เลยเออสวยดีเราก็เลยซื้อมานะคะแต่คู่นี้จำได้ว่าซื้อแถวๆบ้านนะราคาประมาณสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเนี่ยประมาณนี้หรือว่าแม่แกลดให้นะคะก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบเนี่ยแหละค่ะ
ต่อมานะคะก็เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวเหมือนกันนะคะที่
ที่มาตินซื้อมาสั่งจากลาซาด้านะคะชดานี่ก็เป็นคู่ประมาณนี้นะคะก็จะมีลวดลายต่างๆเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะเบอร์ประมาณสี่สิบนะคะมาตินสั่งมา
ในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนั่นเองคู่ต่อมายังไม่หมดนะคะ มาประเดิมกันด้วยกล่องนี้นะคะก็เคอรี่ส่งมานะจ๊ะ อ่าทีเนี้ย
รองเท้าคู่นี้คือมาตินสั่งมาตั้งแต่นานแล้วแหละแต่ว่ามีโอกาสใส่แค่ครั้งเดียวเพราะว่าไม่อยากใส่ออกไปไหนเลยเพราะว่ามันไม่ match กับชุดไหนเลยนะคะโอเคก็มีถุงนะจ๊ะเป็นรองเท้ายี่ห้อนี้นะคะคือ
ราคาสามร้อยบาทนะคะ มารองเท้าคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะก็เป็น signature เลยที่
ดิฉันชอบมากที่สุดนั่นเองก็มาแบบมากๆเลยเพราะว่าชอบชอบ
ชอบเพราะว่าชอบเออนั่นแหละทีเนี้ย ก็คือสั่งซื้อมารอนานถึงยี่สิบวันเราเคยทำคลิปไปแล้วแหละ ก็คือรองเท้าคู่นี้นั่นเองชาดาเป็นรองเท้าบูทหนังมาตินแก้วนะคะก็เป็นรองเท้าบูทสไตล์อังกฤษนั่นเองก็แบบ
English นิดนึงนะจ๊ะก็เพราะว่าเราแบบใส่ความแบบดัจจริตนิดนึงเพราะว่ารองเท้าคู่นี้คือชอบมากคืออยู่ที่ราคาประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยบาทบางคู่อะที่เราดูอะเกือบพันแต่
แต่ เผอิญรองเท้าคู่เนี้ยมันลดราคาหรือมันเซลล์นั่นเองก็เราก็เลยตัดสินใจซื้อมา
เอ๊ะคือตอนแรกก็ว่าซื้อมาเนี่ยจะใส่กับชุดอะไรแต่พอดีว่าทีนี้คิดออกเราก็เลยซื้อมานะคะคู่นี้อยู่ที่ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยนะคะอีกบาทเดียวก็สี่ร้อยแล้วอ่ะก็ประมาณนั้นแหละก็ถือว่าสี่ร้อยนะคะก็ถือว่าสวยมากเลยนะคะ
หลายคนก็อาจจะเห็นในรูปแล้วที่มาตินใส่นะคะก็อาจจะอยู่ประมาณนี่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 อย่างนี้นั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเปิดกูรองเท้าของเรานะคะก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Facebook, Watson Martin.